คนแบบไหนไม่ควรเป็นผู้นำโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คนแรกเลยเป็นคนที่ไม่มีความรู้ ไม่มีทักษะไม่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ แก้ไขปัญหาอะไรก็ไม่เป็น คนที่สองเป็นคนที่ใจคับใจแคบ ให้ไม่เป็นเสียสละไม่ได้ ปกป้องตัวเอง เอาดีใส่ตัว เอาชั่วให้คนอื่น คนที่สามเป็นคนที่ขี้โมโห จ้องจะผิด ใครอยู่ด้วยก็หงุดหงิด อึดอัดทำใจลำบาก คนที่สี่เป็นคนที่มีอีโก้สูง คิดว่าตัวเองทำถูกเสมอ ทำถูกตลอดเวลา ไม่ฟังคนอื่น และอย่างนี้เมื่อไหร่องค์กรจะพัฒนา และคนสุดท้ายเป็นคนที่ขี้โกง ไม่ว่าจะเป็นโกงเงินเดือน โกงเวลา โกงโอกาส คนอื่นทำงานเหน็ดเหนื่อยแทบตาย เสียสละมากมาย แต่เมื่อเวลาได้รับคำชื่นชม ได้รับการยอมรับ ตัวเองปรากฏตัวซะอย่างนั้น แล้วอย่างนี้ใครอยากจะอยู่ใกล้ด้วย นี่แหละครับ ลักษณะผู้นำที่ยอดแย่มาก จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ